วันนี้เวลา 15:14 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังท่าวาสุกรีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ที่นั้นนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนายวันโมฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาและนางชนาการธีรเวชพลกุลประธานศาลฎีกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสะพานฉนวนประจำท่าเทียบเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือในฐานะผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรือพระราชพิธี เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับณเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารประทับณเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เมื่อถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ในเรือตีกลับฝีพายถวายบังคมในการนี้พลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลรายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่งว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารค จากนั้นพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการแจ้งนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ให้ยาตราขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเคลื่อนออกจากท่าวาสุกรี ในการนี้กองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงมาร์ชธงชัยเฉลิมพลชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึกสางแตรงอนแต่ฝรั่งปี่และกองชนะประจำเรือพระราชพิธีประโคมขึ้นพร้อมกัน ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมสำคัญของชาติแสดงถึงแสนยานุภาพพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงประสบกนิกรชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารบนผืนแผ่นดินไทยซึ่งเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมความงดงามตระการตาและความพร้อมเพรียงของท่วงลีลาจังหวะฝีพายและท่วงทำนองของกาบเหเรือที่สืบทอดมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา สะท้อนถึงอารยธรรมอันสูงส่งมาแต่ครั้งโบราณกาลที่แวดล้อมด้วยริ้วกระบวนเรือของขุนนางตามแบบแผนแห่งโบราณราชประเพณีโดยสมบูรณ์ สำหรับในปีมหามงคลนี้เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมารคณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งครั้งนี้มีการจัดเตรียมเรือพระราชพิธีทั้งสิ้น 52 ลำกำลังพลฝีพาย 2,412 นายโดยแบ่งขบวนออกเป็น 5 ริ้ว 3 สายได้แก่ริ้วสายกลางเป็นริ้วสายหลักจะประกอบไปด้วยเรือพระที่นั่ง 4 ลำคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือเอกทำหน้าที่เป็นเรือที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เป็นเรือที่ประทับของพระบรมวงศ์เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นเรืออัญเชิญผ้าพระกฐินและเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นเรือพระที่นั่งสำรองรวมถึงยังมีเรือกลองนอกเรือกลองในพร้อมด้วยเรือตำรวจนอกและเรือตำรวจในประจำในริ้วสายกลางด้วย ด้านริ้วสายในทำหน้าที่ขนาบข้างสายเรือพระที่นั่งมีเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้านปิ่นเป็นเรือประตูหน้าเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณศิลป์เป็นเรือพิฆาตเรือรูปสัตว์8ลำและปิดท้ายสายในด้วยเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยลาวทองซึ่งเป็นเรือคู่ชักและริ้วสายนอกประกอบด้วยเรือด้งและเรือแซงสายละ14ลำรวมทั้งสิ้น52ลำ ทั้งนี้การเคลื่อนขบวนพยุหายาตราทางชลมารคใช้กาบเหเรือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ประพันธ์โดยพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยประกอบด้วยบทสรรเสริญพระบารมีบทชมเรือกระบวนบทชมเมืองและบทบุญกฐินมาใช้ในการเหเรือซึ่งเป็นการให้จังหวะประกอบการพายอันถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เรือพระราชพิธีล่องไปในสายน้ำได้อย่างสง่างามคงไว้ซึ่งรูปแบบตามโบราณราชประเพณีซึ่งขบวนพยุหายาตราทางชลมารคโดดเด่นด้วยความสง่างามและมีประวัติศาสตร์ยาวนานซึ่งไม่เพียงแต่เป็นพระราชยานในพระราชพิธีเพียงเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจพระบรมเดชานุภาพตลอดจนความเป็นสิริมงคลและมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันงดงามของชาติที่มีเพียงประเทศไทยเพียงประเทศเดียวในโลกนับเป็นความภาคภูมิใจของคนในชาติและเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของนานาประเทศถึงความงดงามและความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง เวลา 16:13 นาทีเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคถึงยังฉนวนน้ำหน้าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนายเรือตีกลับฝีพายถวายบังคมแตรเดี่ยวเรือแตงโมเป่าเพลงคำนับพร้อมกันกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีผู้บัญชาการขบวนพยุหยาตราทางชลมารคกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติหน้าที่ ในการนี้พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมและนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าที่หน้าอาสน์สงฆ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมิสราชโลกธาตุดีลกพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูษามาลา เสร็จแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าที่เดิมแล้วทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเมื่อพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารถวายเครื่องบริเวณพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ทั้งนี้วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเป็นพระอารามหลวงแห่งที่ 5 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2567 ในฐานะทรงเป็นพุทธมามกะทรงมีพระราชศรัทธาและมีพระบรมราชูปถัมภ์แก่บวรพระพุทธศาสนามาโดยตลอด